คำเตือนคลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้อาจจะมีคำพูดที่หยาบคายและเหน็บแนม และอาจจะเข้าข้างฝั่งตัวเอง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือเชียร์ทีมที่ถูกเหน็บแนม ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ไอ้สัตว์
เอาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้นะฮะมาเจอกับเกมพรีเมียร์ลีกนะครับผมนัดที่ จะเป็นว่านัดแรกหลังจากโควิดก็ได้นะครับผมเพราะว่า คู่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะเป็นนัดตกค้างนะครับผมนะ ก่อนนัดนี้นะครับผมเป็นบิ๊กแมตช์นะครับเป็นไก่ชนผีนะครับผมที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับผมซึ่งนัดแรกเนี่ยแมนยูสามารถเอาชนะสเปอร์มาได้2-1นะครับผมแล้วนัดนี้นะครับผม ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับขาดเดเล่อาลีครับดูทางแผนของสเปอร์ครับผมมีโยริสอูริเย่ซานเชสอันเดเวเลเดวิสเอ็นดัมเบเล่วิงซิโซโกมูซา ซิโซโกลูคัสมูล่าเฮลิเคนและซอนฮึงมินนะครับผม ทางฝั่งแมนยูมีเดวิดเดเคอาร์ครับผมอารอนโรบิซาก้าวิกตอร์ลินเดเลอร์แฮร์รี่แม็กควายลูกชอคู่กลางมีมาติดเฟส กองกลาง3ตัวมีไดเนนเจมส์บรูโน่เฟร์นันเดสซ้ายเป็นมาร์ซิยาวและ ซ้ายเป็นมาคาแรดฟอร์ดนะขออภัยแล้วกองหน้าตัวเป้าเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาวนะครับผมนะ ก็เริ่มเกมครับผมสเปอร์ครับเป็นเสื้อขาวบุกจากซ้ายไปขวาก่อนในครึ่งแรกแล้วแมนยูบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผมเสื้อแดงฮะเอาครับเอ็นดอมเบเล่ครับผมให้ที่เบนเดวิส อูเรีย เอาครับ ก็ ค่อยๆตั้งเกมกันไปนะครับผมทั้งสองทีมก็ดูแล้วไม่น่าจะบุกใส่กันทั้งคู่นะครับผม น่าจะแบบอุดแล้วรอสวนนะครับผมก็สไตล์โชเซ่มูรินโญ่แล้วก็โอเล่กุน่าโซชานะครับผม เจอทีมใหญ่อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งรีบบุกเข้าใส่นะฮะ แต่เสียดายนะนี่เอามาซิเกาจะยิงเจ้านี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับผมเกือบไปฮะ ดูกันอีกทีครับผมวานบิสซาก้าให้มาที่เฟรดตรงกลางแล้วโอ้โหแทงให้มาซิยาวครับมาซิยาวพลิกตัวหนีแล้วก็ยิงโอ้โหเฮ้ยมันไม่ตรงกรอบนะครับผม เริ่มมาไม่ทันไรครับก็ได้ทักทายก่อนแล้วครับแมนยูไนเต็ด อันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกเลยนะครับผมในสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับผมหลังจากสร้างเสร็จแล้ว นะครับ นะ ก็ท่านผู้ชมอาจจะรู้ไปแล้วแต่ผมอยากจะบอกนะผมนะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับนะ สอนหนึ่งมินซ้ายที่เดวิดยังไงแมนยูมึงไม่เข้าบอลสักตัวสวยครับแดนนี่เจมส์ มาที่เฟร็ดแล้วแมนยูจะสวนครับผมมาที่แรดฟอร์ดบูโน่ชี้แล้วแรดฟอร์ดไม่ได้นะฮะให้ลูกชอเปิดให้กับมักซิยาวยังไงครับมงคืนหลังไปครับสารเช็คจะเตะเข้าโกประตูตัวเองเลยหรือเปล่า ไม่นะครับผมใครจะโง่ขนาดนั้นฮะ เอ็นดอมเบเล่ให้ที่ซอนฮึงมินโอ้โหโดนลุม2ครับเรียบร้อยนะฮะ นัดนี้โซชานี่แบบ ให้เก็บซอนเก็บเคนเลยนะครับผมนะทำให้เล่นไม่ออกนะฮะ อาจจะมีเข้าข้างแมนยูบ้างนะครับก็เป็นทีมที่ผมเชียร์ครับใครมีปัญหาเจอได้ รอเล่นนะครับผมนะเปิดมาแล้วไม่มีอะไรครับผมอ้าวแล้วไอสัตว์ลูกชอมึงทำอะไรมงให้เขาเฮลิเคนให้ที่ ซิโซโก้เปิดมาโอ้โหดีนะครับมันล้นออกไปไม่งั้นนี่ชิบหายนะฮะ ลูกตั้งเตะครับผมโอ้โหโอกาสครองบอลสเปอร์ 65% นะครับ อย่างได้บอลครับสเปอร์ครับ ให้ที่ซอนฮึงมิน เอ็นดอมเบเล่เปิดมาจะให้แฮร์รี่เคนแต่โดนลินเดเลิฟครับผมอ้าวมาติดยังได้ครับให้ที่มักซิยาวมึงจะไปยังไงมีคนเดียวคืนหลังให้เดนเจมบูโน่ค่อยๆไปออกมาซ้ายแรดฟอร์ด จ่ายย้อนหลังลูกชอครับ ลูกชอเปิดมึงเปิดให้ใครครับผมโอ้โหเดี๋ยวไปเร็วเคลียร์ออกมาแล้วบอลมาที่มูล่าอูเรียให้วิง มาที่อูริเย มูล่าเล่นกับอูริเยครับผม ก็เป็นเกมอุดทั้งคู่นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะบุกใส่กันเมื่อไหร่นะฮะอันนี้เป็นบอทแข่งกันเองนะผมมีหน้าที่พากย์อย่างเดียวนะผม แฮร์รี่แม็กควายครับโอ้โหเป็นกองหลังที่โยนบอลยาวค่อนข้างแม่นอยู่แล้วครับแต่จังหวะนี้โอ้โห แม่นไม่แม่นก็ดูครับแม่นแต่ว่าเอาบอลลงไม่ได้ครับ อองโตนี่มักซิยาวตัวเล็กกว่ากองหลังทางฝั่งสเปอร์นะฮะ ดาวิสันซานเชสครับผม อ้าวเหมือนจะเลี้ยงขึ้นไปยิงเองหรือเปล่าครับ เห็นว่ากองหน้าไม่ยิงเดี๋ยวกูขึ้นไปยิงนะครับ แฮร์รี่วิง เอ็นดัมเบเล่ครับ เดวิสยังไง เอาแล้วหลุดมาโอ้โหปล่อยบอลไปหมดครับไอชิบหายเกือบโดนครับแล้วแมนยูจะสวนได้หรือเปล่าอองโตนี่มาซิยาวโดนทำฟาวครับอาจารย์ยังไงจกใบเหลืองใบแดงสักใบ อันนั้นก็คงจะเวอร์ไปนะครับผมแหม มักซิยาวครับโดนแฮร์รี่วิงนะครับผมนี่มันจะจิ้มเข้าไปเบาๆรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอทาละลัดเบาๆ เหมือนแฮร์รี่วิงจะไม่ค่อยพอใจกรรมการนะผมกรรมการน่าจะแจกใบเหลืองแต่แม่งเสือกไม่แจก อ้าวแล้วเปิดไปบูโน่ เฟอร์นันเดส เปิดไม่ค่อยดีนะครับผมโดนโหม่งสกัดออกมาแล้วซอนฮุงมินโดนเฟสทำดีจังหวะนี้มาซิยาวคืนให้เฟส บูโน่ ชิปไปให้มาซิยาวไอสัตว์มึงจะทำยังไงโอ้โหโดนจิ้มไปครับไม่มีโอกาสได้ยิงลีลายึกยักจังว่าจะส่งก็ไม่ส่งครับจังหวะนี้ แต่แมนยูได้ทุ่มครับผมบอลอยู่ที่วันวิสาก้าทุ่มมาที่แดเนียลเจมส์โอ้โหมึงรีบไปครับแต่แดเนียลเจมส์ยังได้เปิดเข้ามาให้ใครก็ไม่รู้ครับให้นักเตะสเปอร์แล้วสเปอร์จะสวนแฮร์รี่เคนยังไง มาติดโอ้โหเอาแฮร์รี่เคนไว้ไม่อยู่ ลูคัสมูล่า ซิโซโก้เดี๋ยวเราไปเลยสเปอร์ไม่รีบนะครับผมก็สไตล์โชเซ่มูรินโญ่ครับผมค่อยๆเนิบๆครับเนิบๆเนิบๆเล่นบอลไปครับไม่ต้องรีบนะครับผม ไม่เสียก็ไม่ได้ครับ <laughs> อ้าวตอกส้นมาให้ที่แฮร์รี่เคนโอ้โหเชียงรายครับจังหวะนี้เหนือมากแล้วเอ้าไอ้เหี้ยโอ้โหมึงเล่นอะไรกันครับกองหลังแมนยู เกือบนะครับผมสงสัยเล่นตลกครับจังหวะเมื่อกี้ดูกันอีกทีครับลูคัสมูล่าตอกส้นมาให้ที่แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนโอ้โหยิงแบบวืดๆแล้วเฟสมึงจะเอาหรือไม่เอาแล้ววันวิสก้ามึงอะไรกับแม็กไกวแล้วก็โดนยิงมาจังหวะนี้ดีที่มันไม่ตรงกรอบนะครับผม งานเกือบงอกนะครับ แดเนียลเจมส์บรูโน่เฟอร์นันเดส เฟร็ด ผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมว่าทำไมนัดนี้เขาไม่เอาป็อกบาคู่เฟร็ดไปเลยนะฮะ อ๋อป็อกบาคู่บรูโน่นะครับผมขออภัยแม่พูดผิดพูดถูกไปแล้วกูเนี่ยอ้าวได้ฟาวล์จังหวะนี้โอ้โหหน้ากรอบเขตโทษจังหวะอันตรายครับยังไงครับดาวิสันซานเชสต้องโดนแมนยูปิดบัญชีแล้วครับผมบรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะยิงโชว์ไปสักหนึ่งประตูนะครับผมดูนี้ นี่ครับผมอ้าวชี้ตาครับผมสงสัยตาไม่ดีนะครับ ต้องไปหายายก่อนนะครับผม มุกแป๊กหลังกูโอ้โหอีกนิดเดียวก็จะเข้าในกรอบเขตโทษแล้วไม่เข้ากรอบเขตโทษไปบูโน่จังหวะนี้โอ้โหยิงไปติดกำแพงนะครับผม แข็งแกร่งยิ่งกว่ากำแพงเมืองจีนครับผม มาที่แดเนียลเจมส์ยึกยักยึกยักวันวิสาก้าจะเปิดหรือเปล่ามาที่บรูโน่ครับบรูโน่เล็งหาเพื่อนแล้วโอ้ไปเองได้แล้วยิงไกลแม่งเลยครับโอ้โหโยริสเซฟออกมาครับผม อูริเยเคียครับสอนมินไฮวิง ที่เคน ก็ยังคืนหลังนะครับผมแหมเป็นบอลสไตล์แบบเนิบๆนะครับผมคืนไม่ได้ก็คืนหลังฮะไม่รีบครับสเปอร์ แต่ว่ามึงโอ้โหจะ อะไรเนี่ยมึงต้องบุกใส่กันนะครับผมโอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกไปเสมอกัน0-0นะครับผม ก็มีโอกาสกันทั้ง2ฝ่ายนะครับผมแต่ยังจบไม่คมกันเองนะครับผมโอ้โหมีโอกาสครั้งหนึ่งครับสเปอร์เกือบยิงได้ครับมาดูโอกาสครึ่งแรกนะครับผมโอ้โหสเปอร์ครองบอลเยอะชิบหายนะครับ61-39นะครับแต่โอกาสยิงสเปอร์ครั้งเดียวนะครับแมนยู3ครั้งตรงกรอบ2ครั้งนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ประตูนะครับฮูโกโยริสเซฟไป1ครั้งนะครับผมนะ แล้วก็สเปอร์ทำฟาวล์ไป2ครั้งนะครับผม มีครั้งหนึ่งนะฮะโอ้โหนั่นได้ประตูนะมีฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษแต่บูโน่ยิงไปชนกำแพงนะฮะไปเริ่มครึ่งหลังกันเลยครับ คราวนี้แมนยูได้เคลียร์จากซ้ายไปขวาบ้างนะครับผมดูว่าคู่นี้จะมีสกอร์กันหรือเปล่านะครับผม เบนเดวิสครับผมจะเลี้ยงขึ้นมาเองครับ มึงก็ไม่รีบกันจริงๆนะครับนักเตะสเปอร์ ซิโซโก้ ในขวาที่อูริ เยครับยังไงซิโซโก้เล่นกันใกล้ๆนะฮะไม่จ่ายบอลไกลครับผม <coughs> ขอให้ท่านผู้ชมนะฮะ มูซาซิโซโก้ตองกีเอ็นดอมเบเล่มูซาซิโซโก้โอ้โหเล่นกัน2คนครับผมสงสัยกูซื้อบอลให้มึงเล่นกัน2คนเอาแล้วจังหวะนี้มายิงโอ้โหซอนฮึงมินยิงไปแล้วครับผมเรียบร้อยครับโอกาสไม่ต้องมากขอแค่แบบจะๆครั้งเดียวครับสเปอร์ครับผมขึ้นนำแมนยูไปแล้วไอสัตว์เอ้ยกองหลังแมนยูมึงทำอะไรครับลูกนี้ โอ้โหไปดีใจหน้าแฟนบอลนะครับแต่ของจริงนี่เขาไม่ให้แฟนบอลเข้าสนามนะครับผม ดูกันอีกทีครับผมโอ้โหเอ็นดอมเบเล่เล่นกับซิโซโก้2คนแล้วจ่ายให้ซอนฮึงมินแม่งแบบไขว้ครับผมส่งแบบไขว้ให้แฮร์รี่เคนแม่งคืนและซอนแม่งยิงขวาตะวันเต็มตีนนะฮะดูกันอีกทีครับผม บุ้ม DKR แม่งหมดสิทธิ์เซฟนะครับผมต่อให้พุ่งไปก็ไม่น่าจะเซฟได้แล้วนะครับ ต่อให้เป็นพ่อ DKR ก็เซฟไม่ได้ครับผมรอบนี้ไปดีใจหน้า แฟนบอลตัวเองเลยครับผมสเปอร์เอาแล้วครับ52นาทีครับผมสเปอร์ขึ้นนำแมนยูแล้วครับจะแก้เกมยังไงครับสำหรับโอเล่กุนนาโซชานะครับผม จะส่งป็อกบาลงมาแก้เกมหรือเปล่าครับผมหรือว่าจะนั่งยิ้มอยู่ในสนามนะฮะอ้าวแฮร์รี่เคน ซิโซโก้มาที่ซอนฮึงมินโอ้โหซอนฮึงมินนี่ตัวอันตรายนะผมครึ่งแรกนี่เก็บไว้อย่างดีแต่ครึ่งหลังนี่กองหลังแมนยูเริ่มปล่อยนะฮะ ซิโซโก้มาที่แฮร์รี่เคนครับผมโอ้โหมันไม่มีใครบังแฮร์รี่เคนไว้เลยนะฮะให้เขาจ่ายมาที่แฮร์รี่เคนเรื่อยๆนะครับเริ่มนะครับหลังแมนยูเริ่มยุ่ยแล้วครับ ตอนนี้ในกลายเป็นกระดาษทิชชู่แล้วเปิดมาจังหวะนี้ DKR ชกออกไปครับผมยังเข้าทางสเปอร์นะครับผมตองกีเอ็นดอมเบเล่ครับผมนักเตะที่แพงที่สุดของสเปอร์ตอนนี้จ่ายให้กับแฮร์รี่เคนโอ้โหและยิงจังหวะนี้ DKR เซฟครับผมโอ้โหยิงด้วยซ้ายนะครับแต่บอลยังไม่ออก วันบิสก้าเคลียร์ออกมาก็ไม่ดีครับผมเข้าทางนักเตะสเปอร์มึงเคลียร์อะไรอย่างนี้ฮะ มึงน่าจะปล่อยออกหลังไปเลยก็ได้นะครับผมให้เป็นลูกเตะมุมไปแล้วสเปอร์เปิดมาเข้ามือ DKR เข้ามือ DKR แล้วสบายลินเดเลิฟมึงจะกระโดดอะไรเมื่อกี้ แดเนียลเจมส์ครับผม ให้ที่บรูโน่จ่ายเร็วให้มักซิยาวมึงจ่ายให้ซิโซโก้ครับผม แล้วสเปอร์จะได้สวนเลยครับผมมักซิยาวทำดีมากจังหวะนี้เผาบ้านตัวเองครับโอ้โหมาติดมาช่วยมาติดเล่นเกมรับได้ดีนะครับด้านนี้อ้าวแมนยูได้แล้วก็เสียบอลไปอย่างรวดเร็วนะครับผมไม่รู้ว่ามึงจะเอาบอลมาทำไมแล้วก็เสียนะครับ อูริเย ให้กับซิโซโก้แฮร์รี่วิง เอ็นดอมเบเล่ จ่ายมาที่มูล่าเข้ากลางที่แฮร์รี่เคนอีกแล้วแล้วมาที่ซอนฮึงมินโอ้โหมันย้อนหลังซอนฮึงมินไปบอลอยู่ที่เดนเจมคืนหลังให้ DKR ครับผม DKR เปิดมาด้านหน้ามักซิยาวมงได้แต่ก็ไปเข้าทางนักเตะสเปอร์อีกแล้วนะครับผมก็ตามสูตรครับแมนยูสเปอร์ครองบอลได้เรื่อยๆนะผมแมนยูนี่แทบจะหาฟุตบอลไม่เจอครับตอนนี้มาที่ซอนฮึงมินให้ที่แฮร์รี่เคนซอนฮึงมินอีกแล้วยิงโอ้โห DKR ครับผมช่วยชีวิตไว้อีกแล้วครับกองหลังแมนยูตอนนี้ยิ่งกว่ากระดาษทิชชู่นะครับผม น่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ที่เอาไปจุ่มน้ำนะครับผมโอ้โหยุ่ยเหลือเกิน ซิโซโกอูริเยตอนนี้70นาทีนะครับผมก็ยังไม่น่าจะขยับทางฝั่งมานั่งสำรองของทั้งสองทีมนะครับ โซชาจะแก้เกมหรือเปล่าครับเกมนี้หรือว่าจะใช้นักเตะชุดเดิมจนจบเกมนะครับผม อ้าวจ่ายมาแล้วยังไงครับเอาฟาวเลยหรือเปล่า แฮร์รี่แม็กไกวร์เหมือนไปปอบลูคัสมูล่าอะไรครับ ไปทำฟาวเขาหรือเปล่าครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ ดูกันอีกทีครับผมลูคัสมูล่าทำอะไรครับ โอ้โดนแม็กไกวร์เหยียบไปนะครับผมแม็กไกวร์แตะเบาๆแต่มูล่าใช้ acting นะผมเหมือนกับเรียนมากับครูเงาะนะครับ แม่แฮร์รี่เคนจะเป็นคนยิงฟรีคิกจังหวะนี้ยิงไปติดบล็อกนะครับผม แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับผมสำหรับทั้งสองทีม ซอนฮึงมินเปิดลูกเตะมุมมา มงเคลียร์ออกมาได้บรูโน่ถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับผมเบนเดวิสได้บอลให้ที่เอ็นดอมเบเล่ เอ็นดอมเบเล่โอ้โหเลี้ยงผ่านมาติดมาให้ที่ซิโซโก้ชิปเบาๆให้ลูกชอมงออกหลังครับผมเสียเตะมุมอีกแล้วครับ อ้าวครับก็ยังไม่มีการขยับนะครับจากทางฝั่งมานั่งสำรองของทั้งสองทีมก็ไม่รู้ว่ามึงจะเปลี่ยนตัวกันหรือเปล่าครับแต่ตอนนี้สเปอร์ครับผม โอ้โห defense แล้วครับสงสัยจะรับเต็มตัวครับสไตล์โชเซ่มูรินโญ่ มาติดใช้ความขยัน มาให้มักซิยาวจะไปเองหรือเปล่าครับมีคนเดียวโอ้โหไม่กล้าไปนะครับผมไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ครับวันนี้ สงสัยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับผม สงสัยจะกลัวโควิดเกินไป ซิโซโก้ให้ที่อูริเยแรดฟอร์ดใช้ความขยันบอกว่ามักซิยาวมึงไม่ไปเหรอเดี๋ยวกูไปเองแล้วแรดฟอร์ดมาเลี้ยงไปให้มักซิยาวมึงจะเสียบอลอีกเช่นเคยหรือเปล่ามักซิยาวเอาตัวบังบอลไว้ครับมักซิยาวยังได้ให้ที่ลูกชอ fake shot หนึ่งจังหวะแล้วจะเปิดมึงจะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่ลูกชอมึงเปิดไหมไม่เปิดครับล็อกไปล็อกมาโอ้โหยิ่งกว่าแม่กุญแจแล้วโดนแย่งไปครับ เรียบร้อยสเปอร์เอาบอลไปแดกครับจะหมดเวลาแล้วลูกชอมึงทำเหี้ยอะไรของมึงครับไม่เปิดสักที แล้วสเปอร์จะสวนอีกหรือเปล่าอ้าวเฟสครับผมสงสัยหัวร้อนแล้วจังหวะนี้ไปทำฟาวเขานะครับผมรับไปเลย1เหลืองครับผมเอาของสมน้ำหน้าคุณไปฮะ โอ้โหไปทำฟาวแฮร์รี่เคนชัดเจนนะครับผมสงสัยหัวเริ่มร้อนครับผมไปเตะเลยครับ เหมือนว่าถ้าไป ทำให้กองหน้าเขาเจ็บนะครับผม ก็ไม่มีคนจบสกอร์นะครับสเปอร์ครับเปลี่ยนตัวครับผมเอาเอริกไดเยอร์ลงมาแทนอูริเย่โจวานนี่โลเซลโซลงมาแทนตองกีเอ็นดอมเบเล่ โอ้โหฟาว2ครั้งเท่ากันแล้วครับส่วนแมนยูครับแม่งก็ไม่เปลี่ยนตัวเช่นเคยครับโอเลกูน่าโซชามึงทำอะไรของมึงครับเนี่ย จะหมดเวลาครับเหลืออีก2นาทีครับสเปอร์บุกมาครั้งสุดท้ายเปิดเข้ามือ DKR ครับผม DKR จะเล่นไว้หรือเปล่าขว้างครับ มาให้มักซิยาวมงแดเนียลเจมยังไงครับแดเนียลเจมจะไปเองโดนแฮร์รี่เคนลงมาเล่นเกมรับแล้วก็หมดเวลาเลยครับผมโอ้โหสเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้1-0จากลูกยิงของซอนฮึงมินนะครับผมคนนี้ครับเป็นฮีโร่ให้กับสเปอร์นะครับผมแต่อันนี้เป็นแค่ในเกมนะครับแต่ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าจบอย่างนี้นะครับผมแมนยูนี่โอกาสลุ้น top four ก็ค่อนข้างจะริบหรี่นะครับผมนะ เรามาดูทางสถิติหลังเกมนะครับผมโอ้โหจากครึ่งแรกครับแมนยูยิงยังไงก็ยิงอย่างนั้นครับไม่มีโอกาสยิงเพิ่มเลยครับผมแล้วเปอร์เซ็นต์ของบอลนี่สเปอร์ก็แดกขาดหมดนะครับผม66-34นะครับผมโอกาสของสเปอร์เพิ่มมา4ครั้งนะครับผมจากครึ่งแรกโอ้โหครึ่งแรกมีโอกาสยิงครั้งเดียวครึ่งหลังโอกาสยิงเพิ่มมา4ครั้งนะครับ แล้วก็โอกาสเซฟของผู้รักษาประตูนะครับผมโอ้โห DKR ครับครึ่งหลังได้เซฟออกแรงเซฟเยอะนะครับ เพราะว่ากองหลังเริ่มยุ่ยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจกันส่วนการส่งบอลนะครับผมแมนยูนี่แพ้ไปประมาณ3เท่านะครับผมโอ้โหมึงจะเละเทะอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ขอของจริงอย่าเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับการจำลอง การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมหลังโควิดนะครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel BallJanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดการพากย์แบบนรกสกเปรตอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคู่อะไรติดตามกันไว้ด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม โหก็ซอนฮึงมินนะครับผมได้เป็น Man of the Match ไปครับส่วนแมนยูมึงก็ไม่เปลี่ยนทัวร์เลยจริงๆนะครับผมโอ้โหหอกหักเอ้ย